การรับประกันให้ลูกค้าเนี่ยผลประโยชน์มันไม่ใช่เป็นของลูกค้าคนเดียว ผลประโยชน์มันยังเป็นของเราด้วย ผลประโยชน์ของเราคืออะไร งานที่เราทำออกไปเนี่ยนะครับบางที ของใหม่ ก็อย่าคิดว่าเราจะทำดีนะฮะ ของใหม่เราทำไม่ดีก็ได้นะครับเราอาจจะใส่ไม่ดีเราอาจจะใส่ไม่ถูกวิธี เราอาจจะเปลี่ยนไม่ครบ ไม่ใช่ว่าของใหม่มันจะต้องใช้ใส่แล้วดีเสมอไปช่างฝีมือไม่ดี ใส่ไปมันก็ไม่ดีนะครับฉะนั้นวิธีเนี่ยเราจึงต้องฉะนั้น เวลาที่เรารับประกันงานให้ลูกค้าเนี่ยนะฮะมันหมายความว่าเราจะได้ดูฝีมือตัวเอง ว่าเราเนี่ยทำดีแค่ไหนหรือเราผิดพลาดอะไรตรงไหนไปบ้าง นะครับยิ่งมาก ความรู้เราก็จะยิ่งมากนะครับ ยอมรับ และก็ตั้งข้อสงสัย ให้มากๆนะแล้วเราจะเป็นช่างที่ดีนะครับ เราอย่าคิดว่าบางอย่างที่ช่างเพื่อนช่างบางคนเขาบอก มันจะไม่เกิดขึ้นหรือว่ามันไม่จริงมันโกหก อย่าไปคิดแบบนั้นเพราะว่าช่างแต่ละคนเจอประสบการณ์ในแต่ละอย่างมาที่แตกต่างกันครับทุกอย่างที่ผมนำมาบอกมาเล่า เพื่อนๆอาจจะยังไม่เคยเจอไม่เคยเห็นเลยนะครับแต่ การที่ผมเจอแม้เพียงครั้งเดียว ผมก็จะเก็บไปคิดแล้วว่ามันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นได้อย่างไรนะครับแล้วก็หาเหตุผล และหลายๆเรื่องผมก็เอามาบอกให้เพื่อนๆฟังบางคนก็เถียงว่ามันไม่จริงหรอกผมก็ไม่ว่าอะไรนะฮะเพราะว่าบางคนก็ไม่เชื่อนะครับยกตัวอย่างเช่นสายไฟทำไมไม่บัดกรีเนี่ยนะครับ มันไม่มีใครอธิบายให้ใครฟังได้หรอกนะครับนอกจากเคยเจอเองนะผมเนี่ยเจอมาหลายอย่างนะครับเอาไว้ผมจะ ทยอยมาเล่าให้ฟังว่างานบัดกรีสายไฟแล้วมีปัญหาเนี่ยผมเจอกับอะไรมาบ้างนะฮะสมัยก่อนวัยรุ่นเนี่ยผมก็ไม่ได้คิดอะไรผมก็เฉยๆนะฮะก็บัดกรีเข้าไปใหม่ก็บัดกรีเข้าไปใหม่นะแล้วมันก็เสียอยู่อย่างนั้นแหละแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะเป็นคนไม่ได้หาเหตุผลมาก่อนสมัยนู้นนะฮะแต่ตอนนี้มันมีเหตุผลที่จะมารองรับตรงนั้นก็เอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้รับรู้กันครับช่างโห้ก็ มีเรื่องมาเล่าแค่นี้แหละนะครับใครที่เป็นมือใหม่อย่าลืมนะ ยิ่งช่วงแรกๆรับประกันยิ่งนานยิ่งดีนะฮะเราจะได้รู้ว่าเราทำอะไรลงไป ลงทุนนิดเดียวนะครับ ลงทุนแค่ห้าสิบบาทรับประกันให้เขาปีหนึ่งถ้ามันเสียปีหนึ่งเสียครั้งหนึ่งเราก็เสียแค่ห้าสิบบาทยังไงเราก็กำไรอยู่ดีนะครับ